ได้แล้ว
ตอนนี้ดีแล้วได้อยู่หน้ากล้องพอดีเลยนะสิ ได้อยู่หน้ากล้องพอดีเลย
ของมัน กล้องพี่อะ
เดี๋ยวไปถ่ายข้างบนเอาวิวมา
จับได้ไหมเนี่ย แล้วลมมันจะตี
ขึ้นไปได้เหรอคะเนี่ย
เดินได้ก็มีทางเดิน
อ๋อมีทางเดินเหรอคะ
ถ้าเขา หยุดใช่ไหม
ค่ะ
เดินลงได้ผมโดนครั้งแล้วป่าพวกคือวันนั้น
เหรอ
พวกช้า
เอาเลยค่ะ
ก็ปิด5 โมง
อ๋อ
ปรากฏว่าเรามาไม่ทัน
ก็เลยต้อง ก็เลยต้องเดินลงเอง
เดินลงเองเลยกลางคืนด้วย
เอาเลยค่ะ
เพราะนั้นรอก็ปิดก็
เอาเลย
พี่ก็ถ่ายกันนี่นั่งถ่ายตรงเนี้ยให้ลุงเขาพี่ถ่ายขึ้นไปหน่อยสิสวยเนี่ย
ปิด ถ่ายไปที่นี่ตรงเนี้ย
มันย้อนแสงอ่ะ
ไม่เป็นไรถ่ายได้ถ่ายได้
ไปเลยเนี่ยฝรั่งขึ้นอ่ะ
เปิดแฟลชนะ
ไม่เปิดนะ
อย่างเงี้ยนะ
นี่ไอ้นั่นที่เละที่
อันนี้เขาเรียก Snowy Mountain ใช่ไหมคะ
เขาเรียก
ใช่ไหม
Snowy Mountain นะ
อันเนี้ยเหรอคะ
ใช่อันเนี้ย
Snowy Mountain นี่ท่าน เออเรานั่งมาแล้วคนเดียว แล้วมันหยุดกึก ดีอ่ะเห็น เออใช่ นี่นะถ้าเราดูไปข้างหน้าเรา
เดี๋ยวเปิดนะ
โอเคเดี๋ยวรีบไป
โอ้ที่จริงจะให้ลุงกด แม่นี่ไฟ
นี่บนยอดเขาเมาโคเซียโกครับ ภูเขาที่สูงที่สุดของออสเตรเลีย
กี่พันเมตรคะ
2,200 กว่าเมตรครับ สูงที่สุดของประเทศออสเตรเลียครับ และทางที่เดินที่เห็นข้างหลังนู่นเขาเดินขึ้นไปยอดเขาครับตอนนี้ยังไม่ถึงยอดดีครับยังไม่ถึงยอดสุดครับ ใช้เวลาอีก6 กิโลนะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ
ไม่เอาแล้วไม่เดินแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้ว
หินก็เป็นหิน
ตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เดินกลับนี้ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่
โอเค action
บายบาย
ผมอยู่นี่ครับไม่ไปแล้วครับ หันดูหลัง หันดูหลัง หันดูหลังอ้าว โอ้บอกให้ดูหลัง
ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้ว
นี่
สงสัยตอนสโนว์หนาว เขายังไม่ได้ทำใช่ไหม
อันนี้พวกที่มาเล่นสกีเตี้ยๆนะ คนรวยไม่มาเล่นหรอก ธรรมดาไม่ใช่คนรวยคนธรรมดาคนรวยไม่มาเล่นหรอกกลัวขาหัก
One, two, three.
สุดใน Snowy Mountain นะครับ
ค่ะ แล้วอนุสาวรีย์นี่
นี่อนุสาวรีย์ของเซอร์เอ็ดมันครับ เป็นชาวโปแลนด์ผู้ที่สำรวจ คนแรกที่สำรวจ Snowy Mountain ครับ
ที่ได้พบ Snowy Mountain ใช่ไหมคะ
ไกลไปไหมตัวเล็กไปไหมคุณจิตจะดู โอ้ยแสงไม่
ทะเลเมืองจินดาบาย
โอเค แดดร้อนจังเลย โอ้แล้วก็ปิดตรงนี้สวยมาก ทะเลสาบอะไรนะพี่ บายบายบายฮะ จินดาบายผมไม่จำแล้วตรงนี้ ไหน
โอ้ยสวย <laughs> ไปอยู่ เป็นอย่างนั้น
โอ้ยสวยใช่โรแมนติกมากทะเลสวยนะคะเออ
อ๋อค่ะ โอ้โรแมนติกมากค่ะ ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพอเจอตะกี้แล้วว่าคุณติ๊บหรือเปล่าเขาก็ตกใจ
ดี ใช่ใช่จ้าเอ๋
โอ้ยคุยกับพี่นั่น
ใช่ดีดีดี
รู้สึกเท่าไหร่คุณยายคือเราดูมันขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้สึก
ตามเรือ มาตรวจสุขภาพเด็กเรือเนี่ย ปลอดภัย ไปที่ไหนก็ เจริญ ในหน้าที่การงานก็
อันนี้ยืนเรียงกันน้ำเหมือนกับน้ำมันตราสามทหารนะ